ครัวคุณต๋อย
เสนอโดยอัมพวากะทิ100%
ครัวคุณต๋อย
บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่าย World Gas
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับเรื่องกินยังคงเป็นเรื่องใหญ่และผมมั่นใจอาหารไทยยืนหนึ่งที่สุดในโล
เดี๋ยวถามนิดนึง
ก นะ
เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่
ครับผม
เรื่องตายเป็นเรื่องเล็กหรือเปล่า
ก็ถ้าตายไปก็ไม่กินแล้วก็เรื่อง
ไม่ของเขาเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องกลางติดตารางเรื่องเล็ก
ตายเรื่องกลางเรื่องกลางเรื่องเล็ก
อ๋อติดตารางเรื่องเล็ก
เรื่องเล็ก
ครับผม
มันสมกับเขาจริงๆ
ทำไมล่ะครับ
ครับผม
เชื่อว่าเร็วๆนี้
วันวันหนึ่งเนี่ยไม่
เชื่อว่าเร็วๆนี้คงจะเจอเรื่องเล็กในชีวิต
ท่านประธาน วันๆไม่ได้ยุ่งกับใครเลยอยู่กับการทำงานอย่างเดียว
เหรอ โอ
เหรอ
ไม่มีใครเขามาจับไปติดตารางหรอกอย่าจับนะกู
้ โห
แต่ว่าอย่าลืมนะนอกจากเราเจอกันแบบนี้ Facebook จะเจอเขา
ใช่
เนี่ยต้องดูเอาจริงๆนะผมอยากให้ดูจริงๆมันเป็นกำลังใจมันเป็นความรู้มันเป็นบริเวณที่เราสื่อสารติดต่อกันได้นะฮะและแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยด้วยคุณโกะ
ครับ
ครับก็สามารถ
ใช้ประจำ
โหลดติดเครื่องไว้ได้เลยบอกได้เลยว่าไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยแถมได้คุณประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นอร่อยแถวนี้
ใช่ครับ
เขาถามมา
เอามา
ครับอะ
โหลดติดเครื่องทำไง
โหลดอ๋อ
โหลดติดเครื่อง
ก็โหลดไว้นะฮะทำไมไม่ติดเราเอามาแนบไว้อย่างนี้เลย
ปึ๊บ
ไม่ใช่ก็เข้าไปในเขาเรียกอะไร
ไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่องสักคนโหลดติดเครื่องพอโหลดปุ๊บบึ้นบึ้น
ยังไงฮะ
โอ้ยโอ้ย
บึ้นบึ้นโหลดติดเครื่องไง
อ๋อโหลดแล้วติดเครื่องอุ้ย
อ๋อไม่เล่นเหรอ
มาทางนี้มาทางนี้โอ้
โอ้ไม่เล่น ท่านผู้ชมครับรายการก็เหลือพิธีกรคนเดียวแล้วนะครับอ๋อ
เดี๋ยวเฮ้ยเขาเป็นเจ้าของลืม
โอ้โห
ลืม
โอ้ยอ่ะมีก็
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันครัวคุณ
ครับ
ใช่
ต๋อยเก็บไว้นะครับเป็นของมีค่ากับชีวิตท่านเพราะผมตั้งใจทำจริงๆ
ใช่ ครับ
ครับ
และนำแต่สิ่งดีๆมามอบให้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยที่ ตัวผมเองรับไม่ได้ไม่ทำจริงๆ
ครับ
จริงๆ
แล้วก็ครัวคุณต๋อยถ้าไม่อร่อยไม่มีวันครับ
ครับผม
อย่างวันนี้เรื่องราวที่จะนำเสนอก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเป็นความรู้เกี่ยวกับสาหร่าย
เรามีความรู้ใช่
แต่ว่า
ครับผม
สาหร่ายชนิดนี้มีชื่อว่า
ส
วากาเมะ
กาเมะแต่ก่อนจะไปรู้เรื่องนั้นเราต้องแก้ปัญหาให้ชาวบ้านก่อน
วากาเมะ ใช่ไง
ใช่มีไหมปัญหาวันนี้
ถูกต้องแต่ว่าผมเพียงอยากจะพูดว่าจริงๆเนี่ยความรู้พวกนี้ท่าน
ใช่เราก็มีให้
เราตั้งใจจริงๆ
จริงๆนะสาหร่ายแบบนี้คนทางบ้านชอบเขี่ยทิ้งอันนี้โทษนะแรกๆ
ครับ
จริง
ผมก็เขี่ยใส่มากับปลาดงปลาดิบเขี่ยทิ้ง
ไม่มีหัวคิดไงว่ากินไม่ได้พี่เขี่ยทำไม
ใช่ ใช่ถูก
อ๋อ ต่อไปนี้จะไม่
พี่อยาก
ผมเขี่ยป่ะ
หนูเราไม่เคยเขี่ย
ไม่เขี่ยป่ะ
เราไม่เคยเขี่ย
เขี่ยป่ะ
ไม่เกี่ยว
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยเขี่ยอยู่คนเดียวเขี่ยอยู่มาดูจดหมาย
ไม่เขี่ยทำไมคุณผู้ชมนะฮะหนูนี่นะ
พอแล้ว <laughs> ปัญหาเหอะ
ไม่ใช่หนูจะบอกพี่ณวัฒน์ว่าเวลาไม่กินอย่าไปเขี่ยก็แค่ไม่สั่ง
โอ้นี่หนักกว่าเขี่ยอีก
หนูไม่เคยสั่งเลยนะ
เขาให้มา
พอ
โอ้ยตายแล้วมา
เอาจดหมายจดหมาย
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันเลอะเทอะมา
ว้า
สวัสดีค่ะดิฉันดีใจและตื่นเต้นมากเลยวันนี้ดิฉันจะได้สัมภาษณ์สุดยอดนักเล่นหวยค่ะ
ครับผม
โอ้ยไม่ดีนะไม่ดีอ่ะ
นักเล่นหวย
ไม่ดี
ดิฉันบอกว่าจริงหรือเปล่าคะที่คุณเล่นหวยมาทุกงวดเป็นจำนวน30 ปี
โอ้โห
นักเล่นบอกว่าจริงครับ ดิฉันก็บอกว่า
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่นมีคนงี้เหรอ
จริงจริงครับจริงครับแล้วตลอด30 ปีเนี่ยไม่เคยถูกสักงวดเลยจริงไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห
นักเล่นบอกจริงครับ
เอ้า
ดิฉันก็บอกการเล่นหวย30 ปีสอนอะไรคุณบ้างคะ
ครับ
นักเล่นเขาก็มองฟ้า แล้วเขาก็บอกว่า สอนให้รู้ว่าพระเจ้าต้องการให้ผมตั้งใจทำมาหากินต่อไป
ดีมาก
ดีมากอะ
ดีมาก
แล้วยังจะเล่นต่อไหม
เล่น
เล่น มารู้เรื่องประโยชน์ของสาหร่ายวากาเมะกันหรือเรียกกันว่าผักกาดทะเล
โถ่เอ้ยของสาหร่ายวากาเมะกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวผม
มันเป็นพืชทะเลชนิดหนึ่งซึ่งมีรสชาติหวานมากใช่ไหม
ยังไง
ในขณะที่ผมจะบอกนะครับคุณโกครับคุณก็สามารถทำซุปได้2 อย่างนะซ้ายกับขวาแล้วคุณก็ผสมลงไปตามใจชอบนะมิโซะซุปแบบชนิดที่เขามีแบบอาหารทะเลผสมกับมิโซะซุปเฉยๆนะครับ
มา โอเค ว่ามา
สาหร่ายวากาเมะคุณตักได้เลยครับสาหร่ายวากาเมะหรือผักกาดทะเลนะครับพืชทะเลชนิดหนึ่งที่มีรสชาติหวานและมีเนื้อนะฮะลื่นๆส่วนมากจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซุปและสลัดนั่นเอง
นี่ฮะ
ฮะ
ครับในสาหร่ายวากาเมะนะครับมีสารฟูโคเซนทินครับซึ่งเป็นตัวกระตุ้นร่างกายให้เกิดปฏิกิริยาการสลายไขมันซึ่งมีผลต่อการลดน้ำหนักและยังมีใยอาหารเป็นจำนวนมากช่วยในการขับถ่ายได้อีกด้วยนะครับคนญี่ปุ่นได้ทำการศึกษาพบว่าสาหร่ายวากาเมะสามารถช่วยลดการแพร่กระจายโรคมะเร็งเต้านมได้และสามารถป้องกันโรคเบาหวานโรคอ้วนโดยต่อต้านกับอินซูลินที่เกิดจากการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนั่นเองครับสาหร่ายวากาเมะนะครับมีแคลเซียมสูงกว่านมถึง 14 เท่าการทานสาหร่ายวากาเมะปริมาณ 50-100 กรัมนะครับช่วยเสริมสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายในปริมาณที่พอเหมาะใน 1 วันครับช่วยให้กระดูกแข็งแรงและป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วยครับมีไอโอดีนซึ่งสำคัญมากนะครับสำหรับกระบวนการเผาผลาญของเซลล์และช่วยรักษาสมดุลของต่อมไทรอยด์มีแร่ธาตุทองแดงและธาตุเหล็กช่วยบำรุงเลือดยังมีแมกนีเซียมที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อและระบบประสาทอีกด้วยและนอกจากนั้นยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินบำรุงผิวให้ดียิ่งขึ้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวแข็งแรงปกป้องผิวจากมลภาวะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยลดความดันโลหิตป้องกันภาวะหลอดเลือดในสมองแข็งได้อีกด้วยครับข้อควรระวังสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตหรือความดันโลหิตสูงเนื่องจากสาหร่ายวากาเมะมีปริมาณของโซเดียมสูงมากและหากทานมากเกินไปอาจจะทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติเนื่องจากมีไอโอดีนสูงอาจจะทำให้เกิดอาการใจสั่นกระวนกระวายและหิวตลอดเวลาได้ครับอันนี้เป็นข้อระวังแต่ประโยชน์ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย
ครับ อ๋อ
สาหร่ายวากาเมะควรกินตอนที่ยังไม่เน่าเสียควรอย่างยิ่งที่ว่าถ้ามันมีอาการเหมือนจะเสียเล็กๆน้อยๆอย่าไปกินมันนะฮะก็ดูด้วยว่ากลิ่นไงแต่นี่มนุษย์ชอบถามว่าเน่าเสียรสชาติเป็นยังไงอะไรเหรอลองสิครับลองดูแล้วท่านก็จะรู้ศึกษาเอานะฮะ
ใช่ ไม่คว รกิน
ครับผม
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปอเปี๊ยะสดครับ
มันเหมือนเป็นรสเฉพาะของ
ถูกต้อง
หอมเลย
เปาะเปี๊ยะสด
ต้องมีมัสตาร์ดครับแล้วมันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมและผมบอก
เปลี่ยน feeling เลย
เราไม่เคยได้กินรสนี้ไง
ย้ำอีกทีราชบุรีมีแต่ของดีมาจากดำเนินสะดวกราชบุรี
ครัวคุณต๋อย